แกะอยู่ประมาณ200ได้ครับ
นี่โอ้โหเลี้ยงกี่คนครับทีนี้
คนเดียวครับ
คนเดียว
วันก็ไม่ได้เข้าอย่างนี้นะครับผมเลี้ยงไล่ทุ่งก็คือตรงไหนเป็นที่สาธารณะที่ว่างเปล่ามีหญ้าผมก็ไปเลี้ยง
ครับ อ๋อ
นานๆจะเข้ารวดแบบนี้เข้าที่เช่า
ครับครับ
ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยมันก็ เราเลี้ยงเราก็เลี้ยงตามกลไกตลาดมันขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงแต่เราไม่ได้ลงทุนแล้วอะมีแต่ลงแรงอย่างเดียว
อ๋อ
ก็อยู่ได้ครับ
ตั้งแต่ลงตอนนั้น50,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
จนวันนี้ก็คืนทุนแล้วล่ะ
โอ้ไม่
ดูทรงแล้ว
มันนานมากแล้วอะ ผมเลี้ยงปีแรกผมได้ทุนคืนเลย
<laughs> อ๋อปีแรกก็คืนทุนแล้ว
ใช่เพราะผมซื้อมันมีซื้อแม่มาแม่ลูกติดมาด้วยอะไรด้วยผมจับลูกรุ่นแรกผมก็ได้ทุนคืนเลย
อ๋อ
ภายใน3 เดือนกว่าๆก็ได้ทุนคืนเลย 50,000 กว่าบาท
โอ้ นะครับทุกวันนี้เห็นนี่คือกำไรล้วนๆที่เดินอยู่เนี่ย
กำไรล้วน
แล้วพี่ขายครั้งครั้งหนึ่งนี่ได้กี่หมื่นครับทีเนี้ย
ๆมันบอกเป็นครั้งไม่ได้ครับ
เอา
มันบางครั้งก็ได้
ทั้งรอบ
บางครั้งก็บางเดือนก็ได้5,000บางเดือนก็30,000บางเดือนก็15,000บางเดือนมันถ้ารวมเฉลี่ยแล้วปีนึงผมก็ตก
ปีหนึ่ง
รายได้ก็300,000ถึง400,000 บาท
โอ้
สวัสดีครับชื่อประจิมคุ้มภัยครับทองอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับพี่เลี้ยงแกะฝูงนี้มานานหรือยังครับตรงนี้
ก็10 กว่าได้มั้งครับ10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
เลี้ยงเฉพาะแกะอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีแพะเลยเนาะ
ไม่มีเลยครับแต่ก่อนเคยเลี้ยง
อ๋อ เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนั้นมันก็ตกแบบราคาช่วงนี้เลย แพะช่วงนี้ราคาตกมากนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็เลี้ยงตกแบบนี้เลยแล้วน้องชายเลี้ยงน้องคนโน้นเลี้ยง
ครับ
ขายทิ้งหมดแม่900ตอนนั้นนะถือว่าก็ยังดีกว่าตอนนี้นะตอนนี้แม่ไม่ถึง900อ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ถือว่าดีกว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็ จะเลิกเลี้ยง
ครับ
พ่อเขา เคยเลี้ยงแล้วเขาก็คิดถึงร้องไห้ก็เลยซื้อไอ้ตัวคนเนี้ยมาให้เขาเลี้ยงซื้อมา 30 กว่าตัว
อ่า ครับ
ก็ลงทุนไป ช่วงซื้อแรกๆลงทุนไป50,000 กว่าบาทก็มีลงทุนครั้งเดียวแล้วก็นอกนั้นก็เปลี่ยนพ่อ
ครับ
เอาตะกอเปลี่ยนตัวเมียไปสลับกันไปสลับกันมาก็ทุกวันนี้ก็ได้15 ปีได้
โอ้ก็คือหลังจากนั้นก็เลี้ยงแต่แกะอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
แพะไม่เอาแล้ว
ถัดจากแพะไม่เอาแล้ว
อืม
เราเลี้ยงแกะ
เป็นเพราะอะไรครับตอนนั้นที่ว่าถึงเปลี่ยนจากแพะมาเลี้ยงแกะ
มัน ตอนนั้นมันเกิด การสูญเสียเยอะน้องชายมันเลี้ยง มันตายวัน5-6 ตัวไม่รู้เพราะอะไรช่วงนั้น
ครับ
หาสาเหตุไม่ได้
อ๋อ
3 เดือน4 เดือนนี่มันตายน้องชายโมโหขาย
ขายแล้วก็นำแกะมาเลี้ยง
ใช่
ครับแล้วทีนี้ หลังจากที่นำแกะมาเนี่ยเขาตายไหมทีนี้
ก็มีครับมันมีเพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็อยู่โรงนอนพื้นไม่ได้ยกพื้น
ครับ
หรือว่าการจัดการก็เอาแบบบ้านนอกอ่ะไม่ได้มีแบบทำฟาร์มแบบดีๆให้อย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างตากฝนบ้างอะไรว่าก็มีปอดปีไข้มีอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มีสูญเสียครับ
ก็คือเป็นเลี้ยงแบบเลี้ยงไร่ทุ่งเลยเนาะ
ใช่ครับบอกว่าไม่สูญเสียมันไม่ใช่ทุกอย่างเลี้ยงมันต้องมีการเกิดการสูญเสียทุกอย่างจะมากจะน้อย
ก็มีบ้าง ครับ แล้วทีนี้แกะที่เห็นเป็นพันธุ์อะไรพี่
มันเป็นลูกผสมมากกว่าครั้งแรกผมเลี้ยงเป็น พันขนอะ
ขนยาว
ที่เขาเรียกเป็นพม่าหางยาว
ครับครับ
พื้นเมืองอะนะแล้วก็ผมก็ซื้อพ่อผสมลูก
อ่า
แซนต้าเลือดร้อยผสมลูกผสมมาลงปรับให้ขนหลุด
ครับ
แล้วก็ปรับมาได้ที่สูงได้ขนหลุดบ้างก็เลือก ลูกดอปเปอร์ผสมมาลงไม่เคยลงเลือดร้อย
ระหว่างขนสั้นกับขนยาวตัวไหนเลี้ยงง่ายกว่ากัน
มันก็พอๆกันนะครับไม่แตกต่างแต่มันอยู่ที่น้ำหนักและเราอยู่ที่คนชอบด้วย
พอๆกัน อืม
ถ้าขนสั้นมันก็ถ้าเกิดคอกไม่แฉะไม่อะไรมันก็จะเอี่ยมสวยของมันขนยาวก็จะฟูฟ้าหน่อยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบ
ครับ อ๋อ แล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับ
น้ำหนักต่างกันไหมครับทีนี้
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
2 ถึง 3 โลได้ขนเหี้ยนจะหนักกว่าขนฟูหน่อย
อ๋อ
ก็อยู่ที่สายพันธุ์ถ้าเป็นด็อปเปอร์ก็จะหนักดีกว่าหน่อย
ดอปเปอร์หนักกว่าเพราะว่า
หนัก
เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเนี่ยช่วงหน้าฝนจะเลี้ยงยากที่นี่เลี้ยงยากไหม
ก็เนี่ยดูเลยครับ <laughs> ใส่ลวดบ้างอะไรมันก็มีมันก็เลี้ยงเหมือนเราเลี้ยงวัวคนที่เคยเลี้ยงวัวจะรู้
ครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงเขาก็คล้ายๆแต่เขาไม่เน้นใบไม้เหมือนแพะ เขาจะเน้นหญ้ามากกว่า
อ๋อ กลมกินหญ้าเนาะ
ใช่ครับ
หญ้าก็เป็นหญ้าธรรมชาติอย่างนี้เลย
ใช่ครับไม่มีแปลงหญ้ามีแต่เช่าที่แล้วก็เข้าลวดนี่ก็เช่าเขา
นี่ก็เช่าเขา
ครับ
ที่นี่เช่าแพงไหมครับที่นี่
มันแล้วแต่แปลงอะแต่แปลงนี้ผมเช่าแพงแปลงนี้เช่าไว้10,000เนี่ย10 กว่าไร่
อ๋อ 10 กว่าไร่10กว่าไร่นี่คือ10,000
แล้วก็
กว่าบาท
ใช่ครับแล้วก็อยู่ทางโน้น10 กว่าไร่5,000ก็อยู่แต่ละแปลงแต่ละเจ้าของ
ครับปัจจุบันนี้มีกี่ตัวแล้วพี่
แกะอยู่ประมาณ200ได้ครับ
แกะประมาณ200แล้ว
ครับ
นะครับ แกะประมาณ200นี่โอ้โหเลี้ยงกี่คนครับทีนี้
คนเดียวครับ
คนเดียว
นานมีธุระก็ให้น้องมาดูให้วันนี้
ครับ
ก็ให้น้องมาดูให้พักนึง
ก็คือตอนเช้าพี่ก็มาปล่อยแปลงแบบนี้ พอตกเย็นก็ไล่กลับ
ครับแต่บางวันก็ไม่ได้เข้าอย่างนี้นะครับผมเลี้ยงไล่ทุ่งก็คือตรงไหนเป็นที่สาธารณะที่ว่างเปล่ามีหญ้าผมก็ไปเลี้ยง
ครับ อ๋อ
นานๆจะเข้ารวดแบบนี้เข้าที่เช่า
ครับครับ ก็เลี้ยงไม่ยากเลยนะแล้วปัญหาโรคภัยมีไหมครับที่นี่
ก็มีครับ มีเป็นพวกโรคปอดไข้หวัดอะไรเจ็บขาไข้3 วันอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ดูตามอาการเราก็ฉีดยาเองซื้อยามาฉีดเอง
แล้วตั้งแต่เลี้ยงแกะกับเลี้ยงแพะมาเนี่ย อันนี้น่าจะเลี้ยงง่ายกว่าเนาะ
มันแล้วแต่คนชอบพี่บอกตรงๆว่าบางคนชอบแพะแล้วแต่คนถนัดใครถนัดมันว่างั้นดีกว่าพี่
แล้วแต่ความถนัด ครับ ระหว่างแกะกับแพะเนี่ยราคาตัวไหนดีกว่ากันช่วงนี้เอาช่วงนี้เลย
ตอนนี้ ตอนนี้แกะดีกว่าแพะครับเพราะแกะได้ข่าวว่าแพะ
อืม
โลละ70 60 70 80อยู่ประมาณนี้แต่นี่โลละ 100ถึง110
โอ้
บาทแต่ละพ่อค้าไม่เหมือนกันราคาแต่ละคน
อ๋อแล้วราคาตลอดทั้งปีเขาจะแพงกว่าแพะไหมแกะ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจกลไกตลาดนะครับมันก็ขึ้นอยู่ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยมันก็ เราเลี้ยงเราก็เลี้ยงตามกลไกตลาดมันขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงแต่เราไม่ได้ลงทุนแล้วอะมีแต่ลงแรงอย่างเดียว
อ๋อ
ก็อยู่ได้ครับ
ตั้งแต่ลงตอนนั้น50,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
จนวันนี้ก็คืนทุนแล้วล่ะ
โอ้ไม่ <laughs> มันนานมากแล้วอะ
ดูทรงแล้ว <laughs>
ผมเลี้ยงปีแรกผมได้ทุนคืนเลย
อ๋อปีแรกก็คืนทุนแล้ว
ใช่เพราะผมซื้อมันมีซื้อแม่มาแม่ลูกติดมาด้วยอะไรด้วยผมจับลูกรุ่นแรกผมก็ได้ทุนคืนเลย
อ๋อ
ภายใน3 เดือนกว่าๆก็ได้
โอ
ทุนคืนเลย 50,000 กว่าบาท
้ ทุกวันนี้เห็นนี่คือกำไรล้วนๆที่เดินอยู่เนี่ย
กำไรล้วน
แล้วพี่ขายครั้งครั้งหนึ่งนี่ได้กี่หมื่นครับทีเนี้ย
ๆมันบอกเป็นครั้งไม่ได้ครับ
เอา
มันบางครั้งก็ได้
ทั้งรอบ
บางครั้งก็บางเดือนก็ได้5,000บางเดือนก็30,000บางเดือนก็15,000บางเดือนมันถ้ารวมเฉลี่ยแล้วปีนึงผมก็ตกรายได้ก็300,000ถึง400,000 บาท
ปีหนึ่ง โอ้
เก็บมารวมๆนะครับ
ครับ ปีละประมาณ300,000เนาะบวกลบ
3 ถึง400,000 บาท
โอ้ เป็นรายได้ที่ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ
ดีกว่าทำไร่ทำนานะครับ
นะครับ อ๋อแล้วพี่ทำไร่ไหมตรงนี้ ปัจจุบันนี้
ผมเองอะไม่ได้ทำน้องชายทำไร่ทำนาก็ต้องเนี่ยเอาเงินจากขายเขาเนี่ยไปลงทุน
อ่า
เพราะว่าฝนฟ้าแล้งอย่างเงี้ย
ครับ แล้วเคยเอาเงินจากไร่จากนามาลงทุนเขาไหม
มันก็ อืม ไม่มี
<laughs> มีแต่ตัวนี้แหละนำไปลงทุน
ใช่ครับมีแต่ตัวนี้
ก็ยังดียังมีตัวนี้ได้เอาไว้เป็นทุนสำรองเนาะ
ใช่ก็เอาไว้ใช้หนี้ธกสบ้างอะไรบ้าง
อ๋อนะครับ
ก็ตัวนี้แหละ ก็พอได้อยู่ได้
แล้วเป้าหมายของพี่ตั้งใจไว้ไงเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ
ก็อยากจะพัฒนาอยู่นะแต่ก็เราเป็นคนงบน้อยหนี้ยังเยอะก็เลี้ยงไปอย่างเงี้ย
เราถือว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
และตั้งใจว่าสักมีสัก400-500แม่ไหม
ไม่ถึงเอาแค่นี้พอเหมาะ
ในคอกในฟาร์ม ประมาณนี้กำลังพอดี
ประมาณนี้เราคนดูคนเดียวกลัวจะแบบดูไม่ทั่วถึงทุกวันนี้ก็จะไม่ทั่วถึงเพราะว่า
ครับ
มันตากแดดตากฝน ไล่ทุ่งอ่ะมันไม่ได้มีแหล่ง
อ๋อครับ
พันหญ้าแปลงหญ้าแบบสมบูรณ์ให้เลี้ยง
แต่ก็ยังดียังมีเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยนอกลวดเนาะนะครับก็ยังช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับใช่ ใช่
นะครับ ล็อกไม่ให้เขาออกไปข้างนอก
ใช่
นะครับนี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงแต่ละวันเลยผมถามอย่างหนึ่งก็คือเวลา ลูกค้าเขามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าทางไหน พ่อค้าทางไหน
มีคนดูช่องของคุณ
ครับ
มาหลายเจ้า
อ๋อ
มาคุยบางคนไม่มาคุยไม่มาดูก็เห็นแล้วเขาโทรมาถามว่าเขาเข้าเลี้ยงบ้างอาการแบบนี้เป็นยังไงก็ตอบได้ก็ตอบ
ครับ
ที่เราเคยเจอที่อันไหนแบบไม่เคยเจอก็ตอบเลยว่าไม่เคยเจอแล้วก็ใช้แบบ
อ๋อ
คุยว่าเขารักษายังไงเรารักษายังไงสลับแบ่งความรู้กันอะเหมือนกับแรก
ครับแชร์ประสบการณ์แล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับ อ๋อก็มีทางโซเชียลบ้างนะครับแล้วพ่อค้าหลักๆที่เขามาซื้อนี่ทางไหนโซนไหน
ใช่ครับ ก็มีหนองบัว มีหนองปิงเนี่ยเขาก็มีแล้วก็อุทัยก็มีหลายเจ้าที่เขามาซื้อ
มีหลายเจ้าเนาะที่เขามาซื้อ
แต่เขาก็จะซื้อพวก ตัวผู้ซะส่วนเยอะตอนเนี้ยช่วง
อืมเอาไปขุนเอาไปอะไร
ใช่นางก็นานๆจะมีคนเลี้ยงถึงจะนั่น
อ๋อครับ
พอได้ราคาอยู่
ก็นี่หลักๆก็มีอยู่สองสามส่วนด้วยกันในการเลี้ยงแกะเนาะ
ใช่ครับ
นะครับที่นี่น่าจะเป็นฝูงพี่มั้งที่เยอะที่สุด หรือมีฝูงอื่นด้วย
ก็มีฝูงอื่นอีกนะ
เฉพาะแกะนะ
ครับก็อาจจะเยอะกว่าเขาหน่อยช่วงเนี้ยเพราะว่า
อ๋อ
คนที่ฝูงใหญ่ๆเขาปิดกันไปหลายเจ้าแล้วก็
ปิดหมายถึงว่า
บางเจ้าเขาก็ คือยุบให้เหลือน้อยลง
เลิก อ๋อครับ
ของผมยังคงเดิมอยู่ เพราะว่ากลัวถ้าเกิดเรายุบเยอะเงินรายได้เราลดลงไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องมาตาม
อ๋อ แล้วก็ stable ราคาอยู่ประมาณสัก
ใช่
3-4 แสนนี่แหละต่อปีเนาะแล้วก็ต้องคงไว้ประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อืมนะครับ
ก็พยายามปล่อยคัดเอาที่แม่ที่แบบ เปลี่ยนแม่เอานางไว้แทนแม่บ้าง
ครับ
อะไรเงี้ย
ก็การจัดการก็ไม่ยากนะพี่เนาะ
มันก็คล้ายๆวัวเลยครับ มันก็จะมีโรคบางตัวที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคปอดโรคอะไรแต่โรคมีโรคที่เคยเจอแล้วมันไม่หายเป็นตัวแข็งผมก็ไม่เข้าใจถามบางคนเขาก็บอกว่า มันเป็นบาดทะยักผมก็ไม่เข้าใจว่าอยู่ๆมันอายุเยอะแล้วนะ
อ๋อ
4-5 เดือนตัวก็แข็ง ก็เลยไม่รู้สาเหตุเขาก็เสียชีวิตอยู่ นาง4-5 เดือน
อ๋อ
ปกติถ้าเป็นบาดทะยักตัวแข็งมันโดยมากจะเป็นลูกออกมาได้3-4 วันอะไรเงี้ย
ครับ
แต่นี่มันนางตัวใหญ่ แต่เขาก็เจอกันมันก็เจอ อะไรอะแต่ละฝูงมันก็จะเจอคนละแบบละแบบละแบบแล้วก็มาคุยกันเงี้ย
ครับครับ
แต่ก็มัน
แต่ก็ต้องมีโอกาสที่จะสูญเสียแหละเนาะคนเลี้ยงสัตว์นะครับ
ใช่เพราะเราเลี้ยงสัตว์ยังไงก็สูญเสียขนาดไก่ตัวเป็นล้านเขายังตายเลยพี่
อืม เออใช่ครับใช่
คิดอะไรมาก ช้างตัวเป็นล้านก็ตายเราเลี้ยง หลักพัน
ถ้าที่
มันไม่ถึงหมื่นอย่างกับ
แต่จริงฝูงนี้ถ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสามารถมีกำไร4-5
ระดับ
แสนได้เลยเนาะ
มันดูคนเดียวไม่ไหวอะพี่เพราะว่าถ้าเกิด อย่างนั้นเราต้องหาคนมาช่วยดู ต้อง
มันต้องดูกับมันตลอดเนาะ
ใช่ อย่างเราเลี้ยงประมาณเนี้ยเราก็กะได้เฉลี่ยแล้ว เหมือนกับเราไปทำรายวันวันละ300เราก็ดิด
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
ค่าแรงเราด้วยอะไรด้วยมันก็พออยู่ได้หักนู่นหักนี่ก็เหลือนิดหน่อยเหลือพอได้เก็บใช้หนี้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเลี้ยงสองคน ก็ต้องจ้างเขามาเลี้ยงก็วันละ300ก็ต้อง จ่ายเขาเงี้ย
ครับครับ
วันนี้ก็ พ่อค้าโทรมาจะมาจับแกะแม่ปลดสามสี่แม่มั้ง
อืมแม่ปลดแพงไหมครับที่นี่
ที่ เขาซื้อโลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมก็ยังไม่ได้ถามแต่มันแบบเอาไปให้คนเลี้ยงไม่ได้แล้วแบบ
เขาให้แพงไหม
เขานมเสียบ้างไม่มีลูกบ้างอะไรเงี้ยแก่แล้วเงี้ย
อ๋อครับ
ก็ มันก็ต้องเอาออกเลี้ยงไปเราก็เสียเวลา ประมาณนั้น
มันไม่ให้ผลผลิตเนาะ
ใช่ครับ
เลี้ยงไปก็
บางตัวก็นมเสียให้ลูกมาสวยจริงเราต้องมีมานั่งชมป้อนนมลูกลูกก็ไม่โตไม่ได้ค่าไม่คุ้มกับค่าที่เราเลี้ยง
อ๋อ ตอนนั้นก็เราก็ต้องปลดออกไป
ใช่ครับ
ก็ถือว่า เป็นรายได้ที่ให้ผลตอบแทนเร็วเนาะ3-4 เดือนก็ให้แล้ว
ใช่ เนี่ย เดือน เนี่ยเดินอยู่เนี่ยเดือน
เดือนหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
แต่ผมทึ่งตรงที่อะไรรู้ไหมที่ว่าลงทุนปุ๊บ3 เดือนใช่ไหมที่บอกว่าได้คืนทุนแล้ว
อันนี้ผมบอกตรงว่าผมช่วงผมซื้อช่วง10 ปีที่แล้วอะ ครับแถวเนี้ยแถว จอกสินะเขาเลี้ยงเยอะแต่มันเป็นขนยาวเขาเรียกพม่าหางยาวนะแถวนั้นนะเขาเททิ้งแล้วก็ให้พ่อค้าเขาจับมาให้
อ๋อ ครับครับ อ๋อ ครับ
ตัวละ1,500ลูกติดอะพี่เดือนครึ่งเนี้ยติดมาเลยอะ ตัวละ 1,500ลูกติดเดือนครึ่งแล้วตอนนั้นโลก็ไม่แพงโลละ
อ่า
60กว่าบาทผมเลี้ยงตัว30กว่าโลเงี้ย
อ๋อครับ
มันก็จับปุ๊บช่างมันก็ได้ตีคืนอะแม่1,500ลูก30กว่าโลก็ได้
อืม
ตัว2,000กว่าเงี้ย
จังหวะเราได้ของถูกด้วย
ใช่ได้ของถูกแล้วลูกติดหมดเลย
ก็แสดงว่าคนที่จะมาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ช่วงนี้แหละถูกๆนี่แหละ
ใช่ช่วงเนี้ยถูก
ครับ
จับได้แต่ถ้าเกิด ไปตรงที่มันกำลังบูมราคาแพงอ่ะมันก็จะขึ้น แพงเหมือนกับคนที่ซื้อแพะพี่
โอกาสก็จะได้ทุนคืนช้าเนาะ
ที่ซื้อแพะเลือดสูง ตัวละสี่ตัวละ20,000เอ้ยตัวละ8-9 พันแล้วมาเลี้ยงขายตอนเนี้ยมันเหลือตัวละแค่700-800จริงๆไม่ถึงตัวละพันเนี้ยมันตกไง
อืม ครับ
ถ้าซื้อช่วงนี้เลี้ยงคนที่เลี้ยงอะ ดี
แนะนำเลย
ใช่ดี
ก็คือเลี้ยงตอนที่เขาราคาถูกราคาตกนี่แหละ
มันตก ใช่วัวก็เหมือนกัน วัวควายราคาตกก็ดี
เข้ามาซื้อเข้ามาเล่นตรงนี้เลย
ใช่มาช้อนไว้ถ้าคนรักอะได้
อืม
แต่ถ้าเกิดมันขึ้นสูงแล้วเราไปลงทุนสูงอะมันก็ไม่คุ้มเวลามันตกขึ้นมาไง
มันก็จะ ราคาพอตกลงมาซื้อสูงขายถูกก็จะต้องเลี้ยงนานหน่อย
ใช่ขาดทุนก็ขาดทุนนะพี่ขาดทุนเลยล่ะเห็นมีคนหลายคน เห็นเขาเลี้ยงได้ดีแต่ตัวเองไม่เคยเลี้ยงซื้อไปตัว7-8
ครับ
พันเนี้ยพอมาเลี้ยงขาดทุนขายทิ้งเหลือตัว4,000 3,000เนี้ยก็ต้องหายเพราะไม่รักและเหนื่อยไม่มีค่าตอบแทนให้เห็นก็คนนั้นก็จะขาดทุนแบบ
ครับ อ่า ครับ
นั่น เดี๋ยวก็กลับมาฮิตใหม่พี่ตอนนี้แรงเดี๋ยวก็มีคนเลี้ยงอีก
อ่า
แล้วจะขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย
เป็นแบบนี้เนาะสไตล์ของเขา
ใช่ ใช่
ช่วงนี้เขาจะแพงหรือว่าถูกพี่ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ย
ช่วงนี้ก็พอได้ราคาสำหรับ เกษตรกรที่เลี้ยงขายก็พอได้
ครับ อ๋อ
แต่ผมก็ขายก็ไม่แตกต่างกับราคาแพงช่วงแพงๆผมก็ขายราคาประมาณเนี้ย ถูกก็ประมาณเนี้ยถ้ายิ่งคนมาซื้อคนมาเลี้ยงแบบผมเป็นมือใหม่
ก็ประมาณนี้เลยเนาะ
มือใหม่ก็เอ๊ะก็ต้องขายราคาสำหรับที่เขาไปได้เราไปได้บางทีเขาไปเลี้ยงแล้วเขาไม่มีประสบการณ์เลี้ยงมันสูญเสียเขาก็ขาดทุนเยอะไงถ้าไปแพง
อ่า อยากจะเริ่มต้นดูอยากจะทดลองเลี้ยงดูเนาะ
ใช่ ใช่
นี่ถ้าใคร หาแกะไม่เจอก็มาฝูงพี่จินเลยแล้วกันนะครับ
<laughs>
โทรมาจีบก่อนแล้วกันเนาะช่วงไหนว่าปล่อย นะครับ
ถ้ามีก็ ปล่อยครับแต่ช่วงนี้ไม่มี
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้ที่จะปล่อยมันยังเล็กยังปล่อยไม่ได้ แล้วช่วงนี้ก็ผอมเยอะ
แล้วอย่างนี้หญ้าเยอะต้องพี่ต้องถ่ายพยาธิรัดใช่ไหม ดักไว้ไหม
ถ่ายครับถ่ายผมถ่าย3 เดือนครั้ง4 เดือนครั้ง
ครับ
ก็แล้วแต่พยาธิจะใช้ของดีของไม่ดี
อืม
แต่ผมจะใช้สลับกันใช้ไวโอแม็กเอฟบ้างใช้ธรรมดาทั่วไปบ้าง
ครับ
คือไม่อยากให้เขาใช้อย่างแพงอย่างเดียวพยาธิก็จะดื้อยาก็สลับกันไป
ครับ โอ้แต่ว่านครสวรรค์บ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ช่องทางการขายเยอะเนาะพ่อค้าหลายที่เขามาซื้อกัน
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันนี้ในคอกในฟาร์มของพี่เนี่ยมีเปิดขายไหมมีเปิดแบ่งไหม
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่มีเลยอะ
ไม่มี200กว่าตัวยังไม่มี
ครับช่วงนี้ยังไม่มีเพราะว่ามีคนถามเหมือนกันนาง
<laughs>
แต่ของผมยังโตยังปล่อยไม่ได้แม่ผมก็
อืม
ปล่อยไป หมดแล้วที่จะปล่อยก็เหลือแต่ของที่ปล่อยให้คนเลี้ยงไม่ได้
ครับ
บอกตรงที่ปล่อยให้คนเลี้ยงไม่ได้คือ
ครับ
ถ้าปล่อยไปแล้วไม่ดีครับ
ก็เอางี้ละกันถ้าสมมุติว่าใครอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะก็โทรปรึกษาพี่ได้แล้วกันเนาะนะครับเพื่ออนาคตอาจจะมีการปล่อยก็ค่อยมาคุยกันแล้วกันนะครับเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ
ได้ครับคุยได้ ครับ ครับ
พี่ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับ
087ครับ
ครับ
210 7686ครับ
ครับพี่จินเนาะ
ครับ
นะครับก็ใครอยากจะศึกษาหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะประสบการณ์กว่า10ปีแล้วนะครับ
ครับ
วิธีการเลี้ยงแบบไร่ทุ่งแบบนี้แหละนะครับก็โทรมาปรึกษาได้แล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จินมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ